นี่ค่ะทุกคนฮะ เสร็จแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้านะคะ หยอดเหรียญ ดีจ้า วันนี้พาไปซื้อส้มตำทุกคน อันนี้เราตากผ้าป้าเทา บ้านหลังนี้เขาทาสีใหม่นะคะ เนี่ยใกล้เสร็จแล้วสีเขียวสวย ทำกำแพงใหม่ด้วยสูงกว่าเดิม นี่ค่ะ ไปไปซื้อส้มตำกัน อันนี้ค่ะ อากาศเย็นอยู่นะคะ ลมนี่ขนาดแดดนะเนี่ยลมกรุงเทพนะเนี่ย มันต้องหนาว หนาวมากๆ นี่ค่ะทุกคน เที่ยงแล้วคนพักเที่ยง ตรงนี้เป็นที่จอดรถ ลมเย็นๆ ลมหนาวนี่ถ้าต่างจังหวัดยิ่งหนาวกว่านี้ หนาวมากๆ เจส้มตำปูปลาร้า
เอามะละกอเหิมไหม
เอา
ผสมฮะ ได้อร่อย
อ๋อมันเทิมแล้ว นั่นแหละแซ่บหลาย
แซ่บ
แต่บางคนเขาไม่ชอบเนาะเพราะว่ามันหวาน
อืม บางคนไม่ชอบบางคนเราชอบ
เราชอบ
อร่อย
อร่อย ลุงเหิมอะไม่ชอบเหมือนกัน มันหวานแกบอกว่า ถ้าแกงส้มก็ไม่เอา
มันกรอบโอ้แกงส้มยิ่งอร่อยเลย
เออแกไม่เอาเลย เอามะละกอดิบ
อ่ะเผ็ดเผ็ดใช่ไหมหรือไม่เผ็ด
ปานกลาง ปานกลางนะเจ๊ วันนั้นเผ็ดยกล้อโอ้ย
ไม่ยกล้อเลย
ขึ้นเลยไหนดูที่เขา
<laughs> สามแม่สามเม็ด
โอ้ยแม่จ้าปานกลางใช่ไหมเนี่ย
อ่า สามเม็ด
เข้าแล้ว
วันนั้นคุณบอกว่า
เผ็ดยกล้อ
แซ่บแซ่บใช่ไหมตอนว่าไม่ที่ว่านั่งรถมาเออ
อ๋อ ออกเวรดึกไง ออกเวรดึกไง ก็แซ่บแล้ว
เออเอาแซ่บแซ่บ เลยแซ่บ
แซ่บอีหลี แซ่บเผ็ดขนาด
แซ่บ
เสียงไอติมมาด้วย
อืม
โอ้ยหอมปลาแดกตวง
อืม เอามาจาก
ชื่อไซนี่ปลาแดกตวงนี่เอามาจากบ้านโอ้
เอามาจากบ้านนะเนี่ยเอามาต้มอืมแซ่บ
เหรอ เออหายากนะ
เขาทำค้างปีอ่ะ
ใช่
เป็นปีจะได้เอามา
อันนี้หอมโอ้ยเป็นแต่แซ่บ ถ้าไปซื้อที่ตลาดมันไม่ตวงอย่างนี้ไง
มันไม่นัว
อ่า ไปกินที่ต่างจังหวัดบ้านเฮาอ่ะโอ้ยแซ่บ
อืม <laughs>
แต่เออบ้านเฮาก็ต้มตำหมักตำบักหุ่งนี่ก็
รสชาติหอม อืม
ราคาไม่แพ้กับกรุงเทพนะเจนะ
ใช่ จริงอร่อยนะทำอร่อยมากเลยต่างจังหวัด
มันอร่อยอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันก็ราคามันแพงแล้วนะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือน
ต่างจังหวัดแพงกว่าไอ้นี่เหรอ
บางทีแพงเท่ากันเลยอ่ะ
เหรอ เออบางเจ้าเออขายสี่สิบห้าสิบ่
ใช
ฉันบอกโหในอำเภอนะ
ใช่
ฉันบอกโหเขาไม่ได้สับด้วยนะเขาหั่นเป็นชิ้นๆโอ้ฉันกินไม่ได้หรอก
หั่น หั่นบักใหญ่ ตอนบักใหญ่นะคล้ายๆอันต้มตำอ่าพวก
พวกกระเทย พวกกระเทยตามโอ้ย
แรงก็เจ้าดีสับปัวปัวโอ้ขอซูมซูม เอาเลยเจโอนี่แซ่บหลาย เดี๋ยวทุกคนดู
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืมได้มาแล้วนะ เอาขนมจีนด้วยสิบบาท เออเอาห้าบาทพอกินคนเดียวเอาห้าบาทเจ๊
แซ่บแซ่บ
ขนมจีนก็ก็หมดเร็วๆนะ
อืม
ได้มาแล้วทุกคนนะ ร้านนี้อร่อยมากแซ่บมากแต่ก็อากาศดี
อื ม แซ่บ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่ทุกคนออกมาแล้วนะคะส้มตำ ส้มตำ นี่เราใช้มือกันเลย หยิบ แซ่บๆไปเลย นี่ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยมาก อร่อย นี่ให้ชิมมาแน่นี่ทุกคน อืม อืม นี่แหละคือเขา ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่รับชม ลุงเหิมป้าเทา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ มาจากซื้อส้มตำ เพิ่งตื่นนอนนะคะ เอฟ ซี ผมกระเซาะกระเซิงก็ลงไป ลมพัดนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ นี่เที่ยงนะคะเที่ยงครึ่ง เนี่ยเที่ยงครึ่งนะช่างเขาจะไปทำงานแล้ว นี่ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย